สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสามัคคีนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่นานนะครับ เดี๋ยวจะพาท่าน ได้รับชมนะครับด้านบนนะครับเดี๋ยวรับชม ท่านที่มาที่วัดสามัคคีนะครับก็อย่าลืมนะครับ ที่ผ่านมาผ่านไปนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็แวะ มาที่วัดสามัคคีนะครับมากราบขอพรนะครับที่นี่สวยงามนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับทำให้จิตใจ แจ่มใสเย็นสบายนะครับ ส่วนด้านบนนะครับวิจิตรนะครับ อลันตานะครับสวยงามมากครับผม มุมนี้นะครับก็ ชมเหรียญหลวงพ่อนะครับ
ทำรูปเหมือน
อันนี้ก็ รูปเหมือนนะครับ โดยผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ วีริชัยนะครับแนะนำ อันนี้เหรียญรุ่นไหนครับผม
เป็นรุ่นพระราชทานเพลิง
ขอส่องไกลๆหน่อยครับผมยก
ชัดนะ
ชัดครับผม นี่ รุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่น พระราชทานเพลิงนะครับ มีทั้งเหรียญเงินและก็เหรียญทองนะครับ
ลงยา เหรียญลงยา นี่เหรียญลงยา มันจะมีอีก จะเอาไปบูชาใส่หน้ารถ
ครับท่านที่สนใจนะครับอันนี้เป็นรูปเหมือนนะครับ รูปเหมือนหลวงปู่นานนะครับ ถ้าสนใจที่จะติดตั้งไว้นะครับหน้ารถไปมานะครับเพื่อป้องกันพยานอันตรายความปลอดภัยนะครับผมนี่ รุ่นนี้ครับผม ส่วนท่านนี้นะครับก็เป็น
นี่ไง
อัฐิหลวงปู่นะครับ อัฐิหลวงปู่ เก็บไว้ส่วนนี้นะครับผม
แล้วก็ประคำของท่าน
อันนี้ตั้งแต่ท่านปฏิบัติมานะครับ ก็มีประคำนะครับนี่ ประคำนี้ก็ ใช้เวลาสวดตั้งสมาธินะครับทำให้ มีสมาธินะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผ่านมาผ่านไปนะครับสาย สุรินทร์เมืองลิงนะครับก็แวะมาที่พิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่นานนะครับวัดสามัคคีนะครับ เพื่อมากราบขอพรนะครับ วันนี้ได้ท่านผู้ใหญ่นะครับวีรชัยนะครับ ได้พามา ชมนะครับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่นะครับสวยงามนะครับผม
ไม่เอามา
ซึ่ง ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นกุฏินะครับเป็นกุฏิหลวงปู่นะครับ เมื่อท่านมรณภาพแล้วนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับก็ พระครูนะครับสุนทรศิลวัฒน์นะครับท่านก็ ทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่นะครับ สวยงามนะครับผมอันนี้เป็น รูปปั้นก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับส่วนด้านหลังก็เป็นพระแก้วมรกตนะครับ เนี่ยขนหัวลุกสู้เลย มีชีวิตนะครับผม สัมผัสได้นะครับขนหัวลุกเลย ถึงจะเป็นหินแต่ หินพิเศษนะครับ ทำให้ผมขนหัวลุก ด้านบนก็จะเป็นแก้วใสๆนะครับนี่ ล้อมรอบไปหมดเลย ตอนนี้ผมก็ลงมาอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อมาชมด้านล่างนะครับของพิพิธภัณฑ์นะครับ หลวงปู่นานพิพิธประชานาถนะครับ โอ้โห สวยงามครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นภาพวาดนะครับภาพวาดของหลวงปู่ นะครับก็จะมี การสมัยก่อนนะครับ ที่หลวงปู่นะครับ พาพี่น้องประชาชนนะครับนั่งสมาธินะครับ แล้วก็ได้ เทศ มีการเทศ เดินจงกรมนะครับมีภาพนี้นะครับ เป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ เป็นงานวาด ภาพวาดนะครับที่มีศิลปะ เหมือนมีชีวิตจริงๆนะครับ สวยงามมากนะครับอยากให้ ท่านได้เห็นกับตาจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่วัดสามัคคีนะครับผม ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวจะมา รับชมด้านนี้นะครับ ส่วนมุมนี้นะครับเป็นภาพวาดนะครับ การทำนานะครับที่ ไร่ของหลวงปู่นานนะครับพิพิธประชานาถนะครับ มีทั้งพระทั้งเณรนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สมัยก่อนนะครับนี่ ก็ทำให้เห็นว่าวิถีชีวิตนะครับ ของชุมชนกับวัด อยู่คู่กันนะครับ เป็นภาพวาดที่มีชีวิตนะครับ จริงๆนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาชมที่พิพิธภัณฑ์นะครับ หลวงปู่นานนะครับพิพิธประชานาถ วัดสามัคคีตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากดำนาแล้วนะครับข้าวแตกรวงแตกกอนะครับ ก็คง ถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ผ่านไปนะครับ ฤดูนี้ก็ข้าวสุก เป็นสีทองนะครับ เต็มท้องนานะครับ มีทั้งพระทั้งเณรญาติโยมนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกัน ลงแขกเกี่ยวข้าว ก็ถือว่าเป็นประเพณีนะครับที่ปฏิบัติ มา สืบ มาเรื่อยๆนะครับ ทุกวันนี้นะครับหาไม่ค่อยมีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพวาดนะครับ เหมือน มีชีวิตจริงนะครับสวยงามนะครับผม อยากให้ท่านได้เห็นกับตาจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาแวะเที่ยวชมนะครับที่วัดสามัคคีนะครับตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่นาน พิพิธประชานาถนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับเป็นภาพวาด เรียกว่ามีมิตินะครับเสมือนจริงนะครับ จุดเช็คอินนะครับ ตรงนี้นะครับบางคนก็เห็นว่านั่งถ่ายภาพบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับสวยงาม ส่วนด้านบนนะครับก็ ตกแต่งด้วยไฟนะครับ ครับก็คงจะจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณนะครับที่ท่าน ได้รับชมนะครับขอให้ท่านพบแต่ความสุข ความเจริญนะครับ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับสวัสดีครับ